สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Jetsada Chomkiaw คลิปนี้จะมาสอนการสร้างสารบัญนะครับ การสร้างสารบัญให้เราเลือกหัวข้อใหญ่ๆมานะครับ ข้อที่สำคัญนะครับ หัวข้อที่สำคัญ แล้วเราก็เลือกการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดอันดามันนะครับ แล้วก็คุมมาที่หัวเรื่องที่1นะครับ ก็คลิกขวาสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ปรับเปลี่ยนหัวเรื่องได้ แล้วก็ฟอนต์ได้เช่นกันนะครับ ปรับเปลี่ยนฟอนต์ได้ ขนาดให้อยู่ตรงกลาง ขนาดเท่าไหร่ โอเค ตกลง อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ หัวข้อ แต่อันนี้ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันเลยนะครับ มาที่หัวเรื่องที่2นะครับ คลิกขวาปรับเปลี่ยนนะครับ นี่สามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันเลยนะครับ ไว้อยู่ตรงกลาง ขวาสุด ซ้ายสุด เอียง เอียงไม่เอานะไม่เอา โอเค ต่อไปเราก็จะมาสร้างสารบัญกันเลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสารบัญนะครับ แล้วก็มาที่การอ้างอิงนะครับ แล้วก็เลือกที่สารบัญ แล้วก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับรูปนะครับ ก็คลิกที่รูปแล้วก็แทรกคำอธิบายภาพนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ป้ายชื่อ เป็นรูปภาพที่1นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รูปภาพที่1มันมีเลข1ให้อยู่แล้ว กดตกลง เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่สารบัญ แล้วก็เรียกไปที่แทรกสารบัญภาพ แล้วก็กดตกลงนะครับ ก็จะได้เป็นสารบัญรูปภาพนะครับ นี่เลย รูปที่1ต่อไปนะครับ จะเป็นสารบัญตารางนะครับ สารบัญเดี๋ยวขอใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ สารบัญ รูปภาพ ขอเปลี่ยนขนาดก่อนนะครับ โอเค สารบัญตารางก็มาที่ตารางได้เลยนะครับ เลื่อนมาที่ตาราง มาท้ายตารางแล้วก็ คลิก อธิบาย แทรกคำอธิบายภาพนะครับ ก็ เลือกเป็นตารางที่นะครับ ก็ตกลง ก็จะเป็นตารางที่1นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมาที่สารบัญตารางนะครับ โอเค ขอแก้ไข แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาที่สารบัญตารางเสร็จแล้วก็ มาที่แทรกสารบัญภาพ แล้วก็เรียกตรงนี้เป็นตารางที่ ตกลง เสร็จแล้วครับสำหรับสารบัญนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบรรณานุกรมนะครับ บรรณานุกรม ตัวใหญ่ไปไหม โอเค บรรณานุกรมนะครับ บรรณานุกรมจะมีทั้งหมด 7 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่1ก็จะเป็นหนังสือนะครับ รูปแบบที่2ก็จะเป็นหนังสือแปล 3 ก็จะเป็นอีบุ๊ก 4 จะเป็นรายงานการวิจัย 5 จะเป็นวิทยา นิพนธ์นะครับ 6 เป็นวารสารนะครับ 7 เป็นเว็บไซต์นะครับ ก็ผมจะเอาเป็นอันนี้นะครับ เพราะว่า ผมนำมาจากเว็บไซต์นะครับ โอเค ก็มาดูใน Word กันเลยนะครับ อันดับแรกก็จะใส่เป็นผู้แต่งนะครับ ก็คือ เจ้าของเว็บนั่นเองนะครับ ที่นำมา แล้วก็ทับนะครับ ทับแล้วก็เป็น ชื่อเรื่อง ของงานเรานะครับ การท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดอันดามันนะครับ ก็ใส่ไปเลย ขออนุญาตปรับตัวหนังสือ ให้เล็กก่อน โอเค แล้วก็กดทับอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ใส่เป็น วันเดือนนะครับ วันเดือนปี จากที่วันที่เราสืบค้นนะครับ เป็นวันนี้ คือวันที่ 28 สิงหาคม 2563 นะครับ 28 สิงหานะครับ สิงหาคม 2563 นะครับ ก็จะใส่เป็น ลูกน้ำแล้วก็ทับนะครับ แล้วก็ใส่เป็น ต่อไปก็จะใส่เป็นลิงก์ที่เรานำข้อมูลของเขามาอ้างอิงนะครับ โอเค ก็จะใส่เป็นลิงก์นะครับ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบรรณานุกรม ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ